สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
พอแล้ว ใช้ชีวิตของตัวเองสบายสบายกว่า
มีคนฝากข้อความ มาถึงคุณนะคะคนในใจคุณนะคะเขามีอะไรฝากมาบอกนะคะ
ไม่มีหรอกตาไอ้ หรอ
เขาบอกว่า
พี่อยากไปไถ
มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ
อยาก
เขาบอก
อยากไปไถ
ใบต่อไปค่ะ
ขายหรือล้างชามอ่ะ
ฉันพบคุณบ่อยเลยนะ ในความฝันของฉัน
เดือนละแสนอ่ะ
เขาบอก เวลาเวลาเขาอะเวลานอนนะเขาจะชอบฝันถึงคุณ ในฝันนะเขาจะพบคุณบ่อยมากเลย
อยากขาย
ฉันไม่อาจรักคนอื่นได้
ทำคิดแล้ว
เหมือนที่ฉันรักคุณเฮ้ยจริงหรือเปล่า
เมืองบน เมืองบนโต โหยมาให้แล้วพี่อยากอยู่ธรรมชาติด้วยซ้ำ
แล้วใบนี้ล่ะคะ
อเมริกาเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ สหรัฐอเมริกา ไม่อยากไปอยู่
อ่า ที่รักแค่บอกฉันทีว่า
ที่ธรรมชาติที่มีป่าเขาลำเนาแล้วก็เป็น
ฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน
มีบรรยากาศลมลมโชยโชยแล้วก็แบบนั่งสมาธิ
ยากหน่อยนะคะใช่ไหมคะเอฟซีเป็นคนที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนใช่ไหม
อะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดไปอ่ะ
อืม เรามีเอกลักษณ์ของเรา
ไม่ต้องไปต่างประเทศหรอกประเทศเราดีที่สุดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้แค่ไหน
แต่อยากไปท่องเที่ยวมากกว่า
แสดงว่านอนแอบนอนร้องไห้อยู่นะ
เพื่อนอยู่ที่นู่นสหรัฐอเมริกา
ฉันสงสัย
เออ
ฉันดู เอ่อ ฉันสงสัย ฉันดูเป็นอย่างไรในสายตาของคุณ
เออเออ เออเออ
เขาอยากถามคุณว่า
เพื่อนพี่มันได้พัสดา
แล้ว ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ
สามีอ่ะ
แสดงว่าอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมคะ เขารอคอยวันเวลา
สามีฝรั่ง
รอโอกาสที่จะได้พบเจอกันนะคะ
มันก็ชวนให้พี่ มีสามีฝรั่ง
ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาคุณในเร็วๆนี้
แล้วก็ได้มา อยู่ที่นั่นพี่ไม่เอา
แน่นอนอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเลิกลาหย่าร้าง เขาจะวนกลับมาหาคุณนะคะ คนคนนี้ ไพ่ใบนี้ ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้ว เห็นไหมคะ คุณจะให้โอกาสเขาอีกไหมคะ ฉันไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณ เห็นไหม เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ คนคนนี้ แล้วยังไงต่อคะ ไพ่ใบนี้ อ่า บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้นะ เขาบอก อืม ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะ สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่
ว่าไง
แน่เห็นไหม เดินออกมาทั้งที่ยังรักอยู่
ไอ้หนูน้อย
ฉันรู้ว่าฉันจะ รักคุณก่อนที่ฉัน จะได้พบคุณเลยนะ
หมันเที่ยวจังเล
อืม เชื่อได้ไหมคะ
ย ว่าไงลูก
ใบนี้นะคะ ทุกครั้งที่ฉันพบคุณ
หมันเที่ยวเนอะ เนอะ
ฉันก็ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ อัตตาของฉันพยายามหยุดฉัน จากสิ่งที่ฉันกระทำมัน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ